สวัสดีครับผมต้มลูกชาวนาวันนี้จะพามาดูรถ New Holland TC 48R สวยงามมากครับ เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับงานลงน้ำ หรือจะเป็นงานไร่ก็เหมาะครับ นี่ครับหลังคา สูงที่หนึ่งครับตัดไม่เป็นไรครับตัดได้ครับ โครงสร้างครับแข็งแรงครับเป็นเพลาตั้งครับ เป็นซีลเป็นตัวเดียวกันกับ เป็นซีลกรุ๊ปครับเป็นซีลเหมือนกันกับรถเกี่ยวครับ ซีลกรุ๊ปเหมาะสำหรับลงน้ำ มันจะเป็นถ้อยเสียครับ4 สูบครับ 2,505 ซีซีครับ47 แรงม้า รอบเครื่องที่ 2,600 รอบต่อนาที สวยครับ มาดูยางหน้าครับ ยางหน้า 8.3-20 ครับ สูงครับ ข้ามคันนาสบายเลย มาดูอีกขนาดยางหลังครับ 13.6 ขอบ 26 ตัวนี้มี 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลัง รุ่นนี้เข้าเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถ ครับผม เกียร์ shuttle แล้วเรามาดูเกียร์กันครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หลักครับ 1 2 3 4 ตัวนี้จะเป็นเกียร์ low high หรือกระต่ายกับเต่าครับเป็นเกียร์ระดับ 1 2 3 4 ครับ ใส่ง่ายครับ คล่องตัวครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือครับ กันลื่นไถลเวลาจอดครับ รุ่นนี้จะมีระบบ PTO อยู่ 3 ระบบครับ มีระบบ 540 รอบต่อนาที 750 รอบต่อนาที และ 1,000 รอบต่อนาทีครับ สวยงามครับ มาดูได้ที่ครับ ที่มาบริษัทมาทวีครับ หรือว่ามาทวีอินเตอร์เนชั่นแนลครับ รูปร่างสวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับ ออปชั่นเพียบ ตัวนี้ เหมาะสำหรับ ชาวไร่เลยครับทำ dump ได้ครับ ต่อ dump ได้ ทำ dump สบายเลยครับ ทำเทรลเลอร์ dump ได้ แขนยกครับ ใหญ่ครับ ใหญ่หนา ตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยครับ ใช้ต่อพ่วงได้ ไฟหลังครับ สวยงามครับ สนใจติดต่อได้ที่ 0815485463 ครับ บริษัทมาทวีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ ตัวนี้น้ำหนัก ตัวรถอยู่ที่ 1,625 กิโลกรัมครับ ความยาว ของตัวรถ 2,760 มิลลิเมตรครับ ความกว้าง ของตัวรถ 1,490 มิลลิเมตรครับ ความสูงครับ ความสูงจากพื้น ถึงคานนะครับ ถึงท้องรถ 430 มิลลิเมตรครับ สูงพอสมควรครับ ไม่ติดคะนาง่ายครับรุ่นนี้ครับ ล้อสูงดีครับ ระบบแขนยก ยกได้ที่ 1,206 กิโลกรัมครับ ยกได้หนักพอสมควรครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คันเร่งมือครับ มันจะเป็นแต่ พวงมาลัยปรับได้ครับ สูงต่ำ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันครับ ตรงนี้เป็นที่เปิดฝากระโปรงครับ ดึงเลยครับ ดึงมาข้างหน้า รุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบครับ 4 สูบครับ กองใหญ่ครับ กองใหญ่ ตักฝุ่นได้ดีครับ ครับ เครื่องสวยครับ รับประกัน1 ปีเต็มครับ สนใจมาดูรถได้ครับ ที่บริษัทมาตวีอินเตอร์เนชั่นแนลครับ หรือเจ๊ปอครับ 0815485463 ครับ จะเป็นเบอร์โทรทางร้านครับ อาจจะมีบางท่านว่า ทำไมมันเป็น 48 ครับทำไมแรงม้าได้แค่ 47 ตัวนี้มันเป็นรุ่นมันครับ รุ่น TT 48R ครับ ครับ ฟอร์ดน้อยครับ ฟอร์ดน้อย น้ำหนักเบาครับ ลงน้ำสบาย นี่ครับ ร้านอยู่ติดถนน24ครับ โชคชัยเดชอุดมครับ หรือบ้าน สี่แยกนาเจริญครับ มาดูรถได้ครับ อันนี้ TT 3.40 เดี๋ยวคลิปหน้าครับ รีวิวให้ดูครับ อันนี้มีดับเซนเซอร์ด้วย รุ่นเล็กก็มีด้วย หน้าแข็งครับ ไถได้สบายครับ มีดับช่วย ตัวนี้เป็น กันฟรีครับ คล่องตัวครับรุ่นนี้ครับ ขายดีครับรุ่นนี้ครับ เป็นคนใช้เยอะครับ สนใจมาดูรถได้ครับที่บริษัทมาทวีอินเตอร์เนชั่นแนลครับ หลังคา อาจจะสูงไปนิดนึงแต่ว่า ทีมช่างเดี๋ยวตัดให้ครับตัดให้ย่นลงกว่านี้ครับ หรือบางคนไม่ตัดก็ได้ครับ เอาไปแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าบ้านเรากิ่งไม้เยอะครับ แต่ก็ต้องระวังกันหน่อยครับ เดี๋ยวแตกครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มคัน อะไรครับ มีทุกอย่างครับของรถไถครับ มีรถแมคโครซานี่ด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับรีวิวให้ดู นี่ครับ ช่างใหญ่ของเรา เดี๋ยวปิดฝากระโปรงนะครับ อาจจะเลื่อนนิดนึงนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้าง ถ้าล้างไปก็ ใส่กิ๊กครับ ขออภัยด้วยครับลมแรงครับ อาจจะ ภาพอาจจะสั่นเสียงอาจจะสะดุดนิดนึง ฝากกดติดตามต้อมลูก ชาวนาด้วยนะครับเป็นช่องใหม่ กำลังเปิดใหม่ กำลังหัดทำครับ พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มคันดูข้างๆครับ สวยครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทรทางร้านครับ 0815485463 ครับ เบอร์นี้เลยครับโทรมาเลยครับ มาดูรถได้ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ หรือมาเลือกตัดสินใจเอาครับ คุยง่ายครับเจ๊เราเจ๊คนสวย บรรยากาศในร้านครับ TT 3.40เอาไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ